ประวัติศาสตร์ ความลำเค็ญของชาวนา หัวเมืองที่ราบสูงโคราช สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ช่องนี้ มีสาระนะครับ สำหรับคลิปนี้จะพาท่าน ผู้ฟังและท่านผู้ชมไปพบกับบทความ ซึ่งเป็นการสรุปเนื้อหาจากบทความเรื่อง ประวัติศาสตร์ความลำเค็ญของชาวนาบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบนของอาจารย์ชุมพลแนวจำปานะครับ โดยบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบนนั้นน่ะ หมายถึงบริเวณเมืองนครราชสีมาและเมือง ขึ้นน้อยใหญ่ที่เรียกกันว่ามณฑลลาวกลางและมณฑลนครราชสีมา สมัยนั้นนะครับ ซึ่งมีที่ตั้งอยู่บริเวณต้นน้ำของแม่น้ำมูลและ ลำน้ำสาขานะครับโดยมีนครราชสีมาเป็นศูนย์กลางซึ่งในสมัยรัชกาลที่ห้า นครราชสีมาและเมืองขึ้นน้อยใหญ่จัดเป็นหัวเมืองชั้นในนะครับ โดยเป็นตัวแทนของ กรุงเทพในการเข้าจัดการปกครองหัวเมืองบริเวณที่ราบสูงโคราชนะครับหรือในอดีตที่เรียกว่าหัวเมืองลาวนั่นเองนะครับ ดังนั้นเจ้าเมืองโคราชจึงเป็นเจ้าเมืองที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดเมืองหนึ่งนะครับ เมืองโคราชนอกจากจะเป็นศูนย์บัญชาการทางการเมืองของกรุงเทพในภูมิภาคแล้ว ยังเป็นแหล่งชุมนุมของพ่อค้าชาวจีนมากที่สุดของภูมิภาคนี้ด้วยนะครับ เป็นจุดส่งผ่าน ของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมจากกรุงเทพไปสู่หัวเมืองในบริเวณที่ราบสูงโคราชนะครับโดยเฉพาะ เมื่อมีทางรถไฟสายนครราชสีมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับทำให้การเดินทางและการขนส่งสินค้าระหว่างกรุงเทพกับหัวเมืองบริเวณที่ราบสูงสะดวกขึ้นนะครับ ส่วนชาวนาซึ่งเป็นกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ที่สุดของสังคม เป็นผู้เสียส่วย เป็นผู้เสียค่านาเป็นแรงงาน และเป็นที่มาของรายได้ที่สำคัญของรัฐสยามนะครับ ดังนั้น การเข้าใจประวัติศาสตร์ชาวนาย่อมนำไปสู่การเข้าใจประวัติศาสตร์สังคมโดยส่วนรวมนะครับ จากหลักฐานที่พอจะหาได้นั้นอาจสรุปปัญหาและอุปสรรคที่ทำให้ชาวนาเดือดร้อน และส่งผลต่อการผลิตของชาวนาได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ภาระในการเสียส่วยและค่านา สอง ภาระในการถูกเกณฑ์จากรัฐนะครับ สาม ความขาดแคลนอันเนื่องมาจากธรรมชาตินะครับ เรามาดูตัวแรกนะครับ ภาระในการเสียส่วยและค่านา คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามเป็นต้นมารัฐบาลพอใจที่จะเก็บส่วยและค่านาเป็นตัวเงินมากกว่าที่จะเก็บเป็นสิ่งของหรือข้าวนะครับอันเนื่องมาจากว่าการขยายตัวทางการค้าขายกับต่างประเทศ และ ความต้องการใช้จ่ายเงินภายในประเทศด้านอื่นๆเช่นการสงครามทางด้านยวนและเขมร ด้านการศาสนาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และในสมัยรัชกาลที่สี่การขยายตัวทางเศรษฐกิจภายใต้ ภายหลังสัญญาเบลลิงนี่นะครับยิ่งทำให้เกิด ความต้องการเงินตราของรัฐบาลมีมากขึ้นการเปลี่ยนส่วยและค่านาจากรูปสิ่งของมาเป็นตัวเงินนี้ได้ส่งผลให้ชาวนา ต้องหันไปทำการผลิตเพื่อขายให้ได้เงิน เสียส่วยและค่านา ขึ้นนะครับ นับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมานั้นหลักฐานมีว่าส่วยที่ส่งไปจากบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบน นั้นล้วนส่งเป็นตัวเงินทั้งสิ้นนะครับ สำหรับค่านานั้น นับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม ได้เลิกเรียกหางข้าวค่านาหรือบังคับจัดซื้อแก่นาทุกประเภท แต่เรียกเป็นตัวเงินแทนนะครับ ในอัตราไร่ละสลึงเฟื่องทั้งสิ้นเลย การเสียส่วยและค่านาเป็นตัวเงินแทนของและข้าวนั้นส่งผลต่อชาวนาอย่างน้อยสองประการนะครับคือหนึ่ง เป็นการดึงให้ชาวนา ต้องการผลิตเพื่อตลาดมากขึ้นเพื่อให้ได้เงินเพียงพอที่จะเสียส่วยและค่านา สอง ชาวนาย่อมได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากการผลิตเพื่อเลี้ยงตัวเองในภาวะปกตินั้น มีส่วนเกินจากการบริโภคในครอบครัวไม่มากนัก ยิ่งชาวนาต้องผลิตสิ่งของเพื่อให้สามารถแลกเปลี่ยนมาเป็นตัวเงินด้วยแล้วก็นับเป็นความลำบากยากยิ่งของชาวนาอีกนะครับ ดังนั้น ก่อนการเข้าจัดการปกครองของกรุงเทพทุกๆหัวเมืองในบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบน มีการค้างเงินส่วยที่จะต้องส่งลงไปกรุงเทพ โดยแต่ละเมืองค้างเงินส่วยจำนวนมากพอสมควรนะครับ แม้สาเหตุการค้างเงินส่วยนั้นส่วนหนึ่ง เนื่องมาจากการฉ้อราษฎร์บังหลวงของเจ้าหน้าที่ ในหัวเมืองเหล่านั้นก็ตามนะครับแต่สาเหตุที่เกิดจากความขัดสนเดือดร้อนของชาวนาเองก็น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญเช่นกัน มีบางครั้งที่ชาวนาไม่ยอมเสียค่านานะครับ เช่นที่เมืองรัตนบุรีอันเป็นหัวเมืองบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบน เมื่อเจ้าหน้าที่ไปเก็บค่านาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก หลังจากที่ออกเดินประเมินนาของราษฎรเสร็จแล้ว จึงให้เจ้าเมืองอำเภอกำนันไล่เจ้าของนามาเสียค่านาตามจำนวนมากและน้อย ปรากฏว่าเจ้าของนาพากันอพยพครอบครัวหนีนะครับ ทิ้งภูมิลำเนาไปอาศัยอยู่เมืองสุรินทร์บ้าง บ้านหนองสนมบ้าง เป็นจำนวนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนนะครับ เนื้อนา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไร่เศษ คิดเป็นเงินหกร้อย สามสิบห้าบาทสองสลึงนะครับ การเสียส่วยและค่านาเนี่ยเป็นภาวะจำยอมที่ไพร่ทั้งหลายจะต้องเสีย เพราะมิฉะนั้น ก็จะถูกจีนไปใช้งานหลวง ซึ่งจะทำให้ไพร่ได้รับความลำบากมากขึ้นอีก และต้องเสียเวลาทำมาหากิน วิธีการที่ไพร่ใช้แก้ปัญหาเมื่อประสบการกดขี่หรือขูดรีดจนไม่สามารถทนได้ นั่นก็คือ หนึ่ง การเปลี่ยนมูลนายใหม่ ปัญหาการแย่งชิงตัวเลข กันระหว่างมูลนายต่างๆนั้นปรากฏอยู่เสมอก่อนการยกเลิกระบบไพร่ ความละหลวมของระบบไพร่ดังกล่าวเปิดโอกาสให้ไพร่ที่ไม่พอใจมูลนายสามารถหลบไปอาศัยอยู่กับมูลนายใหม่ได้ อย่างเช่นกรณีไพร่หลวงประเสริฐ สุวรรณกับขุนชำนาญสุนทรนายกองสวย ทองแจ้งว่าเลขไพร่หลวง สวยทองซึ่งเป็นไพร่ของหลวงประเสริฐสุวรรณสามคนและไพร่ของขุนชำนาญสุนทรสี่คนได้หนีไปอยู่กับหลวงเพชรสงครามรวมเจ็ดคนดังนี้นะครับ อันที่สอง การขายตัวลงเป็นทาสนะครับ ภาระของชาวนาในการเสียส่วยและส่ง ของเพื่อที่จะไม่ต้องถูกเกณฑ์แรงงานในแต่ละปีนั้นเป็นภาระที่หนักมากนะครับ การแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของไพร่เมื่อถูกกดดันมากๆก็คือการขายตัวลงเป็นทาส ซึ่งวิธีนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นนะครับคือเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินตราสำหรับใช้ในค่าจำเป็นเท่านั้น แต่ทาสเหล่านี้ก็หาโอกาสที่จะเป็นอิสระด้วยวิธีการต่างๆบางครั้งนะครับ เมื่อหมดหนทาง ที่จะถอนตัวเองจริงๆ พวกทาสบางคนก็ใช้วิธีหลบหนีนายเงินนะครับ เช่นขุนตีฤเดชจับตัวอีตุ่นทาสของจีนทองดีซึ่งเดินทางโดยไม่มีหนังสือเดินทาง ทรงตัดสินให้ส่งตัวอีตุ่น ให้ขุนตีฤเดชใช้งานเหมือนทาสเป็นเวลาสามวัน แล้วจึงส่งตัวอีตุ่นให้นายเงินต่อไป อย่างนี้ก็มีนะครับ สาม หลบหนี นอกจากการแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนมูลนายและขายตัวลงเป็นทาสแล้วนะครับการแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือการหลบหนีไปซ่อนอยู่ตามป่านะครับ เช่นไอ้แก้ว ถูกจับตัวส่งมาว่าซุ่มซ่อนนอนอยู่ที่ป่าริมมูล สอบสวนให้การว่าเดิมบ้าน อยู่บ้านหัวแรด บ้านเมืองเกิดความอดอยากไม่มีเงินจะซื้อจึงพาบุตรภรรยาไปหามันหากอยที่ในดุง เพื่อประทังชีวิตนะครับ พบขุนด่านซึ่งจับตัวส่งเข้ามา กรณีของไอ้แก้วเป็นตัวอย่างหนึ่งของระบบเงินตรา ที่เข้าไปกระทบต่อการดำรงชีวิตของไพร่ ส่วนหนึ่งนะครับ การที่ไอ้แก้วให้การว่าเกิดความอดอยากไม่มีเงินจะซื้อนั้น มันหมายถึงการไม่มีเงินจะเสียให้กับรัฐนะครับ ประกอบกับการล้มเหลวในการผลิต จึงตัดสินใจใช้วิธีการหลบหนีเป็นการแก้ปัญหานะครับ ต่อมาเกิดการลักขโมยเพื่อเลี้ยงตัวเองนะครับ คือไม่มีใครยอมอดตายนะครับ การลักขโมยดังกล่าวไม่ใช่การประพฤติเยี่ยงโจรที่ยึดการลักขโมยเป็นอาชีพนะครับ แต่เป็นการขโมยเพื่อให้ตนเองสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในยามขาดแคลนดังเช่นในพวกก็คือ ขโมยขนุนและกล้วย ถ้าให้การรับสารภาพทางการจำไว้ราชการสามเดือน ขโมยเกี่ยวข้าวในนาคนอื่นสองฟ่อน ให้การสารภาพจำไว้ใช้ในราชการสองเดือน ขโมยข้าวเปลือกหนึ่งถัง ให้การสารภาพจำไว้ราชการสองเดือนนะครับ ขโมยข้าวกล้าในนาสามกำให้การสารภาพจำไว้ใช้ราชการสามเดือน ขโมยข้าวสองถังปลาร้าหนึ่งไหเป็นต้นแบบนี้ก็มีนะครับสองภาระในการถูกเกณฑ์จากรัฐนะครับ การเกณฑ์แรงงานคนและการเกณฑ์ที่เป็นทรัพย์สินของตลอดจนสัตว์พาหนะไพร่ในแต่ละหัวเมืองมีภาระหนักเบาในการถูกเกณฑ์แรงงานไม่เท่ากันนะครับไพร่ที่อยู่หัวเมืองใกล้เคียงกับเมืองหลวง หรือในหัวเมืองชั้นนอกที่ไม่ห่างไกลนัก จะได้รับการเกณฑ์แรงงานมากกว่าไพร่ในหัวเมืองที่ห่างไกลนะครับไพร่จึงนิยมที่จะอพยพไปอยู่เมืองที่อยู่ใกล้ๆเพื่อให้รอดพ้นจากการเกณฑ์แรงงานว่างั้นเถอะสำหรับไพร่ในหัวเมืองบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลตอนบน คือหัวเมืองที่ขึ้นกับนครราชสีมานั่นน่ะจะถูกเกณฑ์แรงงานตลอดจนทรัพย์สิ่งของหนักกว่าหัวเมืองอื่นๆนะครับ ในบริเวณที่ราบสูงของสยามขณะนั้นนะสาเหตุเนื่องมาจากหัวเมืองในบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลตอนบนอยู่ใกล้กรุงเทพสาเหตุอีกประการหนึ่งก็คือบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบนเป็นศูนย์กลางของการติดต่อระหว่างกรุงเทพกับหัวเมืองต่างๆ ในบริเวณที่ราบสูงของสยามทั้งหมดนะครับ อย่างเช่น การเกณฑ์ในราชการสงคราม เมื่อมีเหตุการณ์ทางการเมือง โดยเฉพาะภาวะสงครามหรือการกบฏต่างๆ ในบริเวณหัวเมืองลาวไพร่บริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบนก็จะถูกเกณฑ์ในราชการสงครามทุกครั้งนะครับ ตัวอย่างเช่น ในข่าวศึกฮ่อในปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด นะครับ เมื่อกรุงเทพทราบข่าวศึกฮ่อทางชายแดนด้านหนองคายนั้น เมืองนครราชสีมาได้รับคำสั่งให้เกณฑ์คนเตรียมพร้อมไว้เผื่อฮ่อจะยกมาตีด้านหนองคายและโพนพิสัย จึงให้พระยานครราชสีมาเบิกเงินต่อเสนาเมืองนครราชสีมา ซื้อข้าวใส่สางขึ้นไว้ให้พบ จับจ่ายราชการและโปรดให้เกณฑ์คนตามระยะทางทางนายและไพร่กองละสิบคนต่อทางหนึ่งวัน ตั้งแต่เมืองนครราชสีมา ลงไปจนถึงเขตแดนเมืองสระบุรีนะครับ ครั้งเมื่อภาวะสงครามตึงเครียดมากขึ้นจึงโปรดเกล้าให้เกณฑ์กองทัพเมืองนครราชสีมา ห้าพัน คน พร้อมเครื่องสตาวุธ และกระสุนบินนำให้พร้อมเสร็จ แล้วให้พระยานครราชสีมารีบยกขึ้นไปเมืองหนองคายให้ทันท่วงที แล้วให้พระยาปลัด พระบรมราชบัณหารเป็นผู้อยู่รักษาเมืองแทน เกณฑ์ไพร่และเครื่องสตาวุธกระสุนดินดำเตรียมไว้กับบ้านเมือง กองทัพของเมืองนครราชสีมาและเมืองขึ้นยกขึ้นไปถึงหนองคายในการทำสงครามกับฮ่อครั้งนั้นนะครับ ปรากฏว่าไพร่ของกองทัพเมืองนครราชสีมาก็ถูกยิงตายไปหลายคนนะครับ ถึงกระนั้นในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบหกเจ้าเมืองนครราชสีมาก็ยังถูกตำหนิจากทางกรุงเทพอีกนะครับ ว่าละเลยในการราชการทัพ ไม่เจ็บร้อนด้วยราชการแผ่นดิน และให้พระยานครราชสีมาแต่งกลุ่มการออกไปตรวจข้าวในแขวงเมืองนครราชสีมาและเมืองขึ้น ว่ามีอยู่มากน้อยเท่าใดให้เกณฑ์ขอแรงลงไปรับราชการในกองทัพครั้งนี้ให้สิ้นเชิง ให้ได้จำนวนช้างสองร้อยเชือก ม้าสองร้อยตัวและเกณฑ์ไพร่พลเครื่องสตาวุธ และเร่งรีบมีใบบอก แต่งกลุ่มการคุมช้างและหมอควรช้างสำหรับช้างลงไปให้ถึงเมืองสระบุรีในเดือนสิบสองขึ้นสองถึงสามค่ำให้ทันกำหนดให้ได้ ต่อมา วิกฤตรศหนึ่งหนึ่งสองนะครับซึ่งเป็นกรณีพิพาทชายแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ซึ่งนำไปสู่การเสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงนะครับ อันที่เป็นทราบกันดีนะครับ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่ได้ยืดเยื้อกินเวลานานและก็ไม่ถึงกับใช้กำลังทหารเข้ารบพุ่งเหมือนกับข่าวศึกฮ่อก็ตามนะครับ แต่กรณีพิพาทครั้งนั้นน่ะ นครราชสีมาได้กลายเป็นฐานกำลังสำหรับเตรียมพร้อมที่จะส่งไปป้องกันฝรั่งเศส ทางชายแดนด้านหนองคาย ลงมาจนถึงอุบลราชธานีนะครับ มีการเตรียมกำลังคนและเสบียงอาหารไว้เป็นจำนวนมาก ตลอดจนมีการปรับปรุงเมืองนครราชสีมาให้เป็นเมืองยุทธศาสตร์ สำหรับป้องกันฝรั่งเศสหากมีการรุกเข้ามา การเตรียมการดังกล่าวได้มีการเตรียมแรงงานและทรัพย์สินจากราษฎรในบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบนเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อส่งไปมณฑล ลาวพวนที่หนองคาย และมณฑลลาวกาวที่อุบลราชธานีนะครับ และไพร่ที่เหลือก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่ที่นครราชสีมานะครับ บรรดาพ่อค้าชาวจีนที่อยู่ในเมืองนครราชสีมา ก็ได้เรี่ยไรเงินช่วยราชการในวิกฤตการณ์ครั้งนี้รวมหกสิบสองคน เป็นเงิน สี่พันสี่ร้อยหกสิบห้า บาทเชียวนะครับ ต่อมาก็การเกณฑ์ใน ราชการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ คือแม้แต่ในยามสงครามชาวนาที่เคราะห์ร้ายบางคนก็อาจถูกเรียกให้ไปทำงานนอกเหนืองานปกติ ได้นะครับเช่นพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบหก รัฐบาลเรียกเกณฑ์ไพร่จำนวน มากจากโคราชเวียงจันทร์อื่นๆเพื่อไปขุดดินเปลี่ยนทิศทางของแม่น้ำเจ้าพระยาที่อ่างทองแต่โครงการนี้ก็ล้มเหลวซะก่อนนะครับ หรือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด หลังการสวรรคตของรัชกาลที่สี่ ได้มีการเตรียมงานพระเมรุ และมีการเกณฑ์ไพร่เป็นจำนวนมากเพื่อชักลากเสาพระเมรุ มีคำสั่งให้เมืองนครราชสีมา เกณฑ์คนไปช่วยด้วย จำนวนไพร่เมืองนครราชสีมาตามบัญชี หนึ่งพัน คน มีคำสั่งให้พระยานครราชสีมาบังคับให้สิ้นจำนวนคน ให้เลขคงเมืองนครราชสีมาและเมืองขึ้นผลัดเปลี่ยนกันลงไปทำพระเมรุณกรุงเทพเดือนละ หนึ่งพัน คน ให้พระยานครราชสีมาคิดผลัดเปลี่ยนรายเดือนไว้ให้พร้อม หรือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ที่มีการสร้างป้อมเมืองปราจีนบุรีนะครับ ไพร่หัวเมืองบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบน ก็ได้รับการเกณฑ์เช่นเคยโดยให้เกณฑ์ทั้งเลขคงเมืองและไพร่สมที่สังกัดตามมูลนายต่างๆเพื่อลงไปสร้างกำแพงเมืองปราจีนบุรี ถึงสี่เดือนเลยนะครับ เดือนละห้าร้อยคน ถ้าตัวเลขใดไม่ลงไปทำการก็ให้คิดค่าแรงเดือนหนึ่ง คนละสี่บาท เพื่อจ้างจีนก่อกำแพงต่อไปนะครับ ต่อมาความขาดแคลนอันเนื่องมาจากธรรมชาตินะครับ สภาพภูมิศาสตร์ที่กำลัง สภาพภูมิศาสตร์ที่ ลักษณะโครงสร้างของดินเป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำนะฮะทำให้บริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบน และที่ราบสูงส่วนอื่นๆประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ สำหรับใช้ในการเพาะปลูกอยู่เสมอ ความจริงแล้วฝนตกในบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบนในแต่ละปีโดยเฉลี่ยนั้น มีปริมาณที่มากพอสมควรทีเดียวนะครับ ดังนั้นน้ำฝนที่ตกลงมากจึงซึมลงสู่ใต้ผิวดินเร็ว และส่วนที่เหลือก็จะไหลบ่าไปอย่างรวดเร็ว ถ้าฝนทิ้งช่วงห่างกัน จะทำให้น้ำที่ใช้ในการเกษตรไม่เพียงพอนะครับ ด้วยในบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนบนนั้นอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก ตัวอย่างเช่นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เกิดความอดอยากอันเนื่องมาจากความแห้งแล้งในพื้นที่ลุ่มน้ำตอนบนนะครับ แขวงเมืองนครราชสีมา ชาวนาในที่ลุ่มน้ำทำนา ได้ผลหนึ่งส่วนไม่ได้ผลสิบส่วนนะครับ ชาวนาในที่ดอนไม่ได้ตกกล้าราคาข้าวเปลือกแพงเกวียนละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แต่ชาวนาขัดสนไม่มีเงินจะซื้อข้าวยังชีพ จนเกิดการอพยพครอบครัวทิ้งภูมิลำเนาไปอาศัย อารมาหากินในเขตแขวงเมืองลาวเมืองเขมรหรือลงมาอยู่ตามแขวงเมืองสระบุรีกรุงเก่าก็มีนะครับ หรือความอดอยากในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ที่ไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะ ชาวนาธรรมดาเท่านั้นนะครับ นักโทษที่อยู่ในตารางยิ่งอดอยากมากขึ้น ถึงขนาด อดข้าวตากไปก็ยังมีนะครับ ในตารางเมืองนครราชสีมาเห็นคนโทษสู้ผอมอดอยากล้มตายอยู่เนืองๆเมืองนครราชสีมานี้เป็นธรรมเนียมมาแต่เดิม คนโทษที่มีญาติญาติก็จะส่งให้รับประทานที่ไม่มีญาติต้องเที่ยวขอรับประทานเลี้ยงชีพนะครับ หาได้จ่ายเข้าหลวงคงเมืองให้รับประทานเหมือนกับเมืองอื่นๆไม่ และในปีรัตนโกสินทร์ศก คือในราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นั้นฝนแล้ง ราษฎรทำนาหาเต็มภาคภูมิไม่ ข้าวแพง คนโทษเที่ยวขอรับประทานก็ขัดสนพอหารับประทานไม่นะครับ ทั้งหมดนั่นคือตัวอย่างความลำเค็ญของชาวนา พื้นที่ลุ่มน้ำมูลตอนบนอันเนื่องมาจากภาระการเสียส่วย การถูกเกณฑ์แรงงาน และ ความขาดแคลนอันเนื่องมาจากธรรมชาติ